โอ้อะ
อะไร
อะไรเนี่ย
ไหนคะ อะไรค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา เซอร์ไพรส์น้องต้นหอมกันค่ะ คือความจริงเขาก็รู้แหละว่าเป็นวันเกิดของเขาอะ แต่ว่า เขาไม่รู้ว่าของขวัญที่เราจะให้เนี่ยมันคืออะไร ใครออกมาอีกอะ <laughs> เยอะจะ อ้าวดับ เรา
เดี๋ยวดูเทียนมันไล่ลงแล้วเนี่ย
เนี่ยได้ มาแล้ว
ไปแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you
มันหอมไม่กรีดจ้ะ
อย่ากรี๊ดลูก Happy birthday พ่อปิดแล้ว Happy birthday
Happy birthday to
to you เอาลงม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 า
you.
อย่ากรี๊ดลูกอย่ากรี๊ดเอาอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday.
อยู่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด <laughs> อย่าเพิ่งได้อธิษฐานเลยอ่ะ
เอาจ่ายก่อนเร็วเรามาจ่าย
อธิษฐานอ่ะ เอาคนไหนเป็นเจ้าของวันเกิดยกมือขึ้น
No.
แล้วคนนี้ก็เป็นทุกคนเลยเอามามามาอ่ะ มาอธิษฐานเปล่าอ่ะเอาหนึ่งสองสามอ่ะเป้าฟู เอออ้าวเปิดตบมือ
ปั่นกันดีฟ้า
ข้าวเลย
ไม่ใช่
เจ้าของวันเกิดนี่ไม่ใช่นะเจ้าของวันเกิดคือ Peehom นะมาค่ะมาแกะของขวัญกันดีฟ้าว่าในเป็นอะไรพี่วาเลนพี่วาเลนคนแรกเลยอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน นี่นะคะ อันนี้ใครซื้อให้ พ่อเคนซื้อให้อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นลูก
ช้าๆลูกช้าๆช้าๆหยุดช้าๆเลยค่ะ ดูเลยค่ะ
เอ๊ะ
สั่งมายังไม่ได้แกะเลยค่ะคือจะให้น้องต้นหอมเนี่ยแกะเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์เองเลยมาเดี๋ยวแม่เอากรรไกรให้ลูกไปหมด
อะไรอ่ะ
กรรไกรมันอยู่ที่
น่าใส่
เอามือออกค่ะนี่มีดนะ ห้าม
น้องน้องอย่าทำค่ะ
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งห้ามทำเองนะคะ นี่ต้องให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่ช่วยทำ
ใช่ค่ะไหนค่ะไปพูดกับกล้องสิ
ได้ตาม ให้ผู้ใหญ่ช่วยทำ
ให้ พูดดังๆลูกมั้ยไม่ได้ยินเลย
ผู้ชายช่วยทำค่ะให้ผู้ใหญ่
ใช่ค่ะให้ผู้ใหญ่ทำนะเราโอ้
อะไรเนี่ย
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 ไม่กรีดไม่กรีดไม่กรีด
อย่ากรีดลูกอย่ากรีดให้พ่อเอากล้องดูเอากล้องดูด้วยอะไร
ไม่กรีดนะคะ
นี่ค่ะ ยังไม่
ไห
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
ดีใจมากเลยอ่ะ
หนู
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพังแม่แกะให้ดีกว่า
แกะเดี๋ยวจะแกะข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเหรอลูก เขา นี่ตรงนี้ ว้าว
เหมือนจริงอ่ะ
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวพังแล้วนะเดี๋ยวพังนะมาไหนให้พ่อดูดิไหนเอากล้องให้พ่อดูดินี่อะไร อ๋อ เดี๋ยวเพิ่งลูกดูน้องต้นหอมรีบมากแกะจนพังเลย ไม่เป็นไรมันเป็นแค่กล่องเนาะ ว้าว
ดึงออกมาเลยดีลูก
มันคืออะไรนี่มันคืออะไรเนี่ย
นี่มันคือข้าวโพดนี่มันคือผลไม้
ผลไม้
มีตู้เย็นด้วยอ่ะ
มีตู้เย็นด้วยอ่ะโอ้โห
มีกระทะด้วย
อ๋อมีอะไรมั่งเนี่ยไหนแม่ขอดูหน่อยดิอันนี้อะไร
อันนี้เครื่องปั่นผลไม้
ตู้เย็นค่ะเอาไว้เปิดได้ด้วยค่ะทุกคน ตู้เย็นเปิดได้ด้วย เครื่องปั่น ชาแนลโอ้โหสวยเห็นอย่างนี้แล้วอยากกลับไปเป็นเด็กอีกเลย <laughs> อันนี้อะไร กระทะแบบ เทน้ำลงไปด้วยเหมือนเหยือกเลยอ่ะ อันนี้อะไรโอ๊ยเตาแก๊สค่ะทุกคนเตาแก๊สอันนี้แกะไม่ออกอันนี้อะไร อันนี้อะไรอันนี้ไก่ทุกคนไก่สีม่วงค่ะ
ไก่สีม่วง
แล้วก็นี่ข้าวโพด ตะหลิวหัวใจมีดตะหลิวเอาแม่แกะให้ลูกแม่แกะให้ อ้าวโอเค อ้าวโอเคอ้าวโอเค อ้าวโอเค โอ้โหมีกระป๋องน้ำอัดลม มีองุ่น มีอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะทุกอย่างเลยค่ะทุกคน
เปิดตู้เย็นเปิดตู้เย็นเลยเอาทุกอย่างใส่ตู้เย็นก่อน ทำกับข้าวกัน
เครื่องหอม เมื่อวานแม่กับพ่อไปซื้อนี่มา เจ้าแนว ชอบไหม
หนูชอบทุกอันเลย
ใจให้กล้องดูไปให้กล้องดูหนูชอบไหมคะ
เล่มนี้เป็นเล่มกอไก่เล่มนี้เป็นเล่มน้ำทะเล
ABC ไงลูก
อันนี้เป็นเล่ม A B C แล้วมันมีที่ระบายมันเป็นระบายสีอันนี้ก็เป็นที่ระบายสี
เด็กๆห่วงเล่น ของขวัญไม่มีใครสนใจเค้กเลยค่ะตอนนี้ต้องตัดแบ่ง ให้พี่วาเลนเอากลับบ้านเพราะว่าน้องต้นหอมกินเยอะไม่ได้น้องต้นข้าวก็เหมือนกัน นี่ค่ะจากเค้ก ก้อนเท่านั้นเหลืออันเท่านี้ น้องกินเยอะไม่ได้ค่ะเลยให้พี่วาเลนไปเยอะเลย แล้วก็เนี่ยค่ะแบ่งเท่านี้เดี๋ยวเอาไปให้น้องเอาไปให้ยายจากกันค่ะ
ขอให้เป็นเด็กดีนะ ให้เรียนขยันเรียนให้หนู ไม่ตกนะลูกนะ แล้วอย่าดื้อด้วย เฉยจ้า
จะเอาเค้กมาให้พ่อค่ะ
อ๋อ
เออ
นะคะ
ค่ะพ่อรักหนูนะให้หนูเป็นเด็กดีนะอย่าดื้ออย่าซนกับพ่อแม่นะ เอาไปตั้งใจเรียนนะ ทำด้วยนะ โอเคค่ะเอาดีๆเก็บไปพ่อกันพ่อกินอ่ะ เก็บไปถือดี
มันเค้กมันเกิดหนูจะมาให้แม่ค่ะ
โอ้คนเก่งของแม่
หนูมา
โอ้แล้วแม่ก็รักหนูลูกโอ้ ให้หนูแข็งแรงนะลูกนะโอ้ อย่าดื้อกับแม่นะ ข้าวจะให้แม่อีกคนนึงเหรอ แม่แม่ดิอ่ะ ไม่ใช่วันเกิดตัวเองอะนะวันเกิดตัวเองวันไหน วันนี้เหรอ
อาจารย์
วันจันทร์ใช่เหรอ
ใช่
บ๊ายบาย
ก็ได้นะ นะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ
ให้เขากด Like กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด Like กดแชร์ Like กดแชร์ ให้เราด้วยนะคะ
ไม่สนใจเลย
ไหนคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs>